สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Sweet crossing กันนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับจะเป็นเกมสไตล์เกมงูนะฮะ เดี๋ยวจะลองมาเล่นกันเลยดีกว่า เริ่ม หาแล้วครับ ก็สไตล์เกมงูทั่วไปก็ไป วิ่งวิ่งไปเลยน้อง เราจะเริ่มเกมด้วยนกกระจิบตัวเล็กๆนะฮะ <laughs> มีปุ่มสำหรับเพิ่มความเร็วนะฮะ ตี มาวิ่ง ไงครับ ฟาส9จัดไป กินเรียบจ้า ไปแม่เหล็กเอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบเอ้ยตัวเลยวะ อย่ามายุ่งกับฉัน ทางใครทางมันจ้า เอ้ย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 สัตว์ประหลาดเยอะเกิน นี่ฮะ ตัวก็จะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆยาวยาวยาวแต่ว่ายาวยาว เฮ้ยมีคนมาชนเราเว้ย เราก็จะได้คะแนนเพิ่ม นี่ ฟ้าบ ไงล่ะไงล่ะ อย่าให้พี่โมโหน้องโอ้ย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 ชนพี่ทำไม ไป <laughs> เรียบร้อย